อยู่กับเกม Popcorn ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยทำคลิปเท่าไหร่ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้คลายเครียดเพราะว่า ตอนนั้นผมไม่ได้ชาร์จแบตเลย เครื่องนี่รวนหมดเลย โอเคครับ วันนี้ก็จะมาเริ่มทำการเป็นเชฟทำ Popcorn นะครับ เริ่มเลย กด กดสิกดอ่ะ เครื่องช้า อ่ะ Popcorn แค่อันเดียว โอเค หลายๆอันเลยอุ๊ เอ้ย เอ้ย อือหือ เอาใหม่ ปู พุ่งขึ้นไป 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 แป๊บ พุ่งขึ้นไป เย่ได้แล้ว โอ้ แบบนี้ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย แบบนี้มันจะได้ยังไงวะ เออ ถามจริง เออ ได้ เยอะเกินแล้ว Holy shit โอ้ยมีเม็ดใหญ่ด้วย
เราจะดูยังไงอะ
โอ้จุด
คิว
โอ้
มันส่งไป YouTube ได้เหรอ
ทำไมเฟลต้องเยอะวะเนี่ย แม่ อันเดียว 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 สงสัยต้องให้น้อยกว่านี้มั้ง พอ น้อยเกินไปอีก อะไรวะ สงสัยต้องทำทักษะให้มันดีๆ โอ้ นั่นไง เฟลแม่งโคตรเยอะ
พอแล้ว
โอเคพอ จุ้ย ได้ได้ได้ไอ้ Popcorn ปุ้ย ได้แน่ ขึ้นแล้ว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 เย่ อุ้ยอ้วนจังเลย
นะ
ทำไม อ่ะ ถึงอันนี้ละ โอ้ เร็วๆนาฬิกากัด เกมนี้มันก็ เป็น รับมือเป็นคน ทำ Popcorn เราก็ต้องใส่ Popcorn ไปตามหม้อหรืออะไรแบบนี้ไง อันนี้เยอะๆเลย อ๋อ ไม่ได้แล้ว ทำไม อ๋อ อันเล็ก ปิ้ว โอเค อันนี้น่าจะได้ ไม่ได้ อันนี้มาเกมหัวร้อนหรือคลายเครียดกันวะเนี่ย น่าเป็นเกมคลายเครียดก็พูดไปแล้วนี่หว่า What the fuck เยอะเกินนะ แหลกแหลกแหลก เราจะต้องทำพอประมาณนะครับ โอ้ มีอันใหญ่ด้วย มีอันใหญ่ด้วย ก็แพ้ไป เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ กด เวลถึง100แล้ว นี่แหละ เฮ้ย เยอะเกิน ทำไมอันนี้มันยาวๆ ราดให้เต็มเลยดีกว่า <laughs> อุ้ยแหลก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 มัน ออกมาข้างนอก <laughs> ไม่ต้องมาสนใจนะครับ คนที่มันอยู่ข้างๆผมก็คือเด็กข้างบ้าน เป็นเพื่อนเก่า ขึ้นไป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  นี่เราจริงอะนะ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว เฮ้ย เกือบถูกแล้ว ปี เดี๋ยว อย่าเพิ่งพูดเลยดีกว่า ปุ้ย ไม่ ไม่ ทำไมชนะน้อยจัง ต้องใส่พอประมาณ โอเค เฮ้ย ทำไมมันช้า ช้า ไป เอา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 เร็ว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  ราดอีกราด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 โอ้ยเยอะเกินลืมมา ปุย มีเม็ดเน่าด้วยนะเนี่ย เพิ่งเห็น หม้ออะไรไม่เคยเห็นเลย หม้ออะไรไม่เคยเห็นเลย อย่าตก อย่าตกเย่ ปุย ไม่ ก็น่าจะมีแค่นี้ให้ Popcorn ไปมาไปมา ก็ มันก็ ให้ปลุก Popcorn เท่านี้ก็ มันก็ไม่มีอะไรมากอะ่ะ เพราะฉะนั้นผมขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วย ผมกำลังแข่งกับเพื่อน ว่าใครได้ Subscribe มากที่สุด อย่าลืมนะครับ บ๊ายบาย